สวัสดีครับทุกคน หลายคนคงเคยมีภาพถ่ายที่เคยถ่ายไว้ด้วยกล้องที่มีความละเอียดต่ำ เวลาเราซูมภาพ ภาพก็จะแตก วันนี้เรามีวิธีการแก้ไขด้วยแอปพลิเคชัน Upscale.media มาให้ทุกคนลองทำไปพร้อมกันครับ อันดับแรกสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Upscale.media ให้เข้าไปที่ Play Store จากนั้นตรงเครื่องมือค้นหา ให้ search คำว่า Upscale.media และกดค้นหาครับ หน้าตาแอปพลิเคชัน Upscale.media ก็จะประมาณนี้ครับ กดติดตั้งได้เลย หลังจากการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาได้เลยครับ และนี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชันครับ ต่อมาครับให้ไปที่อัปโหลดรูปภาพ เลือกไฟล์รูปภาพที่ต้องการอัปโหลดครับ หลังจากอัปโหลดไฟล์รูปภาพแล้วนะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับ เราจะต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัวแอปพลิเคชันทำการประมวลผลก่อนนะครับ หลังจากที่แอปพลิเคชันประมวลผลเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ขนาด Upscale มา 2 แบบครับ แบบแรกคือ Upscale ด้วย AI คูณ 2 ครับ และแบบที่ 2 คือการลดขนาดปกติคูณ 2 ครับ ทีนี้ครับ เรามาดูการลดขนาด AI คูณ 2 ก่อนครับ ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถกดเลือกได้อีก 2 อย่างคือ ยกระดับคุณภาพครับ ตอนนี้มันถูกปิดไว้นะครับ เราสามารถเปิดได้ ส่วนที่ 2 คือ ยกระดับเป็น เราสามารถยกระดับจากคูณ 2 เป็นคูณ 4 ได้ครับ ตรงยกระดับคุณภาพครับ ให้เปลี่ยนเป็น on ครับ ระบบจะทำการประมวลผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เราสามารถโหลดภาพได้เลย หลังจากดาวน์โหลดรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถปิดแอปพลิเคชัน Upscale.media ได้เลยครับ ต่อมานะครับ เรามาดูภาพที่เราดาวน์โหลดไปกันครับ ลองซูมดูครับ ภาพเก่านะครับ มันจะมีความแตกมากกว่านี้ เดี๋ยวเราลองดูภาพเก่ากันครับ อันนี้คือภาพเก่าครับ เมื่อเรากดซูมขยาย จะเห็นได้ว่าภาพหน้าของครูโจนะครับ มันจะมีเม็ดพิกเซลขึ้นมานะครับ มันจะไม่คมชัด แต่ภาพใหม่ที่ได้มา AI เขาประมวลผลและเก็บเม็ดพิกเซลได้ดีขึ้นครับ โอเคครับ และนี่คือการทำงานของแอปพลิเคชัน Upscale ครับ หากมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูโจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ